คืบหน้าดิจิตอลวอลเล็ตนะครับหรือว่าเงินหมื่น จากเดิมเนี่ยเขากำหนดว่าอาจจะแจกให้ช่วงตรุษจีนหรือว่า 29 มกราคม วันนี้คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและก็รัฐมนตรีคลังบอกแล้วนะครับทำงานเร็วขึ้นโอนให้เร็วขึ้นจะโอนให้ในวันที่ 27 มกราคมนี้แล้วนะครับ กลุ่มที่จะได้ก็คือเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับก็คือกลุ่มคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วเท่านั้น ที่จะได้ในเงินก้อนนี้เป็นเงินสด 10,000 บาท ส่วนกลุ่มอื่นๆคนอื่นๆรอต่อไปครับ อ้าวย้อนกลับมาแล้วกลุ่มคนที่อายุ 60 ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะสามารถตรวจสอบรายชื่อผ่านทางแอปทางรัฐว่าเราจะได้เงินหมื่นหรือเปล่าเนี่ยวันที่เท่าไหร่จากการตรวจสอบเบื้องต้นยังคงเป็นวันที่ 20 และ 21 มกราคมนั่นหมายความว่า 20 21 คุณเข้าไปที่แอปทางรัฐแล้วมันจะบอกเลยว่าคุณได้หรือไม่ได้ให้ดูจากอันนี้ครับอ้าวเปิดแอปทางรัฐมาวันที่ 20 คุณเปิดแอปทางรัฐมาเสร็จสับปั๊บยังไม่ต้องตกใจว่าทำไมเราเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กดตรงนี้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วมันก็เด้งว่าหมดการลงทะเบียนแล้วซึ่งจริงๆไม่ต้องตกใจเพราะนี่ครับ คุณยังไม่เข้าสู่ระบบมิฉะนั้นให้คุณกดเข้าสู่ระบบก่อนพอคุณกดเข้าสู่ระบบเสร็จสับปั๊บคุณก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน13หลักของคุณและรหัสผ่านแค่นั้นมันก็จะสามารถส่งต่อไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ได้ อย่างผม ใส่บัตรประชาชน13หลักใส่รหัสเข้าไปมันก็จะขึ้นเมื่อกี้ถูกไหมนี่คุณอนุวัฒน์แสดงว่าเราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเสร็จสับปั๊บแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ตรวจสอบสิทธิ์การลงทะเบียน อ้าวซึ่งถ้าตอนนี้ใครกดเข้าไปในแอปทางรัฐของคุณมันก็คนปกติทั่วไปนะคุณก็จะอยู่ในขั้นตอนที่3เหมือนผมที่เห็นอยู่หน้าจอนะแต่ถ้ามันขยับไปอยู่หมายเลข4หมายเลข4เนี่ยไม่มีใครอยากได้เพราะหมายเลข4คือคุณไม่มีสิทธิ์คุณหมดสิทธิ์ที่จะได้เงินหมื่นนะครับแต่ถ้าคุณขยับไปที่หมายเลข5หรือว่าขั้นตอนที่5คือคุณได้รับสิทธิ์โครงการเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะครับคุณก็จะได้ 10,000 บาทที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ครับผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกับบัญชีของคุณหรือยังครับมิฉะนั้นแล้วรีบไปผูกบัตรก่อนนะ โอเคนะแม่นะง่ายๆลองถ้าฟังไม่เข้าใจลองกลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณครับส่วนกลุ่มอื่นๆรอต่อไปจ้า
Wallet เฟส3อะค่ะ ระบบจะเสร็จน่าจะเป็นประมาณมีนาค่ะ
ก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงจากที่ได้รับรายงานมาใกล้เคียงกันครับแต่ว่าไม่พอดีไม่ได้ฟังท่านปราศัยจริงๆเลยไม่ได้กล้าตอบครับ
เงินคนแก่เนี่ยแกบอกว่า29เลย29
เรากำหนดไว้ไม่เกิน29ครับน่าจะทำได้ดำเนินการได้ทันในช่วงนั้นครับถูกต้อง
แสดงว่าคน กลุ่มเป้าหมายเนี่ยน่าจะพอประเมินคร่าวๆได้ไหมคะว่ามีนานี้แน่นอน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการพัฒนาระบบเนี่ยเสร็จไปภายในช่วงประมาณเนี่ยกุมภามีนาเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการในการทำการทดสอบให้มันรอบคอบก่อนนะครับหลังจากที่เรารับมอบไอ้ตัวระบบมาแล้วเนี่ยนะครับทาง DGA ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบเนี่ยก็คงต้องมีการเทส มีการคิดกันด้วยซ้ำว่าจำเป็นจะต้องทำลักษณะของ sandbox ด้วยไหมนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าระบบมันสามารถใช้งานได้สมบูรณ์นะครับหลังจากนั้นจึงจะเข้าสู่ไตรมาส 2นะครับเราถึงจะดำเนินการในเรื่องของการ ออกเงิน 10,000 บาทของกลุ่มถัดไป ครับ
แสดงว่าระบบมาเสร็จมีนา น่าจะประมาณมีนา
ใช่แต่ยังไม่ได้ยังต้องมีการทดสอบอีกสักช่วงหนึ่ง นะครับ
ไตรมาส2น่าจะจ่ายเงินได้ก็คือ
ใช่เหมือนเดิมครับ
เมษาพฤษภา
ยังคงยืนยันว่าไตรมาส 2เหมือนเดิมครับ
สุดท้าย
เฟสครับ ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันครับตรงนั้นเดี๋ยวดูกันครับ
ตอนนี้ที่รัฐบาลตั้งใจไว้คือการออกดิจิทัลวอลเล็ตรอบ2รอบผู้สูงอายุ นะครับซึ่งเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลังคงดูวันเวลาที่ชัดเจนแต่ น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะเท่าที่ทราบนะครับ
อืมแต่
แล้วหลังจากนั้นก็ระบบก็จะเหลือรอบสุดท้ายรอบที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับก็คือการจับจ่ายใช้สอยในกระเป๋าเงิน นะครับในทางรัฐนะพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับหรือก็เหลือรอบนี้
แล้วระบบตัวนี้วางแผนถึงขั้นไหนแล้วครับเราได้ผู้มาดำเนินการทำระบบยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้คือได้คนมาทำระยะเวลา3
ได้เรียบร้อยแล้วครับครับ
เดือนจะทำทันไหมเพราะว่ามันจะต้องทดลองอะไรอีกหลายอย่าง
ทันครับ เรามีเวลาทดลอง คิดว่าเราใช้เวลาร่วมเดือนในการทดลองแล้ว ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วจะทดลองประมาณมีนาคม
มันจะไม่เกิดปัญหาแบบระบบผิดพลาดหรืออะไรครับ
ตอนนี้เฉพาะ คนที่ลงทะเบียนในทางรัฐเนี่ยก็ประมาณ30กว่าล้านคนแล้วนะถือว่าไม่น้อยระบบยังไม่เคยมีปัญหาแต่อย่างใด นะครับยังสามารถรองรับได้อยู่และสามารถรองรับได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ไม่มีปัญหา